ปิดการขายไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ kubota GL 43 นะครับผม ต้องขอขอบคุณลูกค้าจาก เป็น FC นะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สั่งปิดการขายไปที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดนะครับ ลูกค้าให้ทำสีให้ใหม่ แล้วก็เก็บรั่วซึมนะครับ ใส่หลังคา ปลายทาง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะครับ คุณพ่อจากจังหวัดร้อยเอ็ดมา ทดสอบระบบมาทดลองขับนะครับ ที่หน้าร้านนะครับ ผมสั่งปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยครับยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณ
ย้อนฝัน
จากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับบริษัท
อยาก
TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัด
พ่อ
ร้านตีมีตังแท็กเตอร์นะครับผม
การ
ในนามพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม
ก่อนจะคราว
ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณจากใจ
ขาย เตอร์มือสอง
ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับซื้อง่ายขายคล่องต้องพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม
อันนี้ เอา
เท่านั้นครับผม
แต่มันละบอก
สวัสดีครับ
บางเทื่อนั่งเศร้าย้อนหมุนเงินบ่ทัน คำเศร้าต้องใจบาน พ่อปานคนขับรถล่อง ใส่สิค่าลูกน้องค่าอะไรเอาไว้ซ่อมงาน ลูกค้าก็ต่อจนพอใจ เหลือกำไรอยู่บ่จากพัน งวดรถ ค่าไฟค่าบ้านหักค่าน้ำมันแทบสิบ่เหลือหยัง